พ่อแก่เป็นเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาอย่างช้านาน ว่าฤาษีตนนี้ที่บำเพ็ญตบะอยู่ในป่าหิมพานต์ ซึ่งด้วยความที่ฤาษีตนนี้มีหน้าตาที่งดงามนี้เอง ไม่เว้นแม้แต่เหล่าเทพนารีขององค์พระศิวะก็เกิดความหลงรัก ด้วยความขุ่นเคืองของพระศิวะว่าพระฤาษีตนนี้ไม่เคารพยำเกรงพระองค์ จึงใช้ตรีศูลตัดเศียรของพระฤาษีให้ขาดลงในทันที พอภายหลังที่พระศิวะได้ทราบความจริง จึงได้ใช้อิทธิฤทธิ์ของพระองค์ต่อเศียรของพระฤาษีเข้ากับร่างเดิม และพระศิวะยังได้มีโองการออกไปอีกว่า หากมนุษย์ได้นำเศียรของพระฤาษีตนนี้ไปบูชา จะทำให้มีใบหน้าที่งดงาม มีเสน่ห์ และเป็นที่รักของผู้ที่พบเห็นเช่นกัน พ่อแก่บางครั้งก็เรียกกันว่า ครูฤาษีหรือตริการชุน แปลว่าผู้รู้ทั้งสาม ตามตำนานกล่าวไว้ว่า พระฤาษีมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 108 ตน ปางเสมอเถรถือเป็นปางที่มีฤทธิ์มากที่สุด บางตำราก็ว่าท่านมีนามว่าพระฤาษีนารถ บางตำราก็ว่าท่านมีนามว่าพระปรมคนทัพ ประวัติความเป็นมาทั้งในคัมภีร์ทางคติฮินดูในตำราของอินเดีย และตำรานาฏศิลป์ของไทยเรา ล้วนกล่าวตรงกันว่า ท่านเป็นบรมครูแห่งนาฏศิลป์และดุริยางคศิลป์